ฮ่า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 แบบนี้คนทั้งโลกจะได้เห็นธาตุแท้ของเธอ เธอจบเห่แน่ เฮ้ยพ่อมดข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำสำเร็จหรอก อ้อเฮ้ยลาก่อนหลิวเฟิง ค่ายกลถูกทำลายแล้ว แต่บทสนทนาเมื่อกี้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วไม่นึกเลยว่าเพิ่งจะกลับมาจะต้องมาเจอเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ เลพาพวกเขาไปพวกเราจะกลับต้าเว่ย จวนจะกลับปราสาทหมาป่าก่อนนะดีไหม ฉันจะเชื่อฟังเธอ ปราสาทต้าเว่ย สถานการณ์ภายนอกเป็นอย่างไรบ้าง ชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อประท้วงอยู่ด้านนอก พวกเขาตื่นเต้นมาก นี่คือบริษัทผีดูดเลือดงั้นเหรอ ทำลายมันซะ ทำลายบริษัทผีดูดเลือด พวกคุณทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ อ่ะ ทำลายนายทุนเลือดดีอย่างพวกนายซะ ออกไปกฎหมายมนุษย์ไม่ปกป้องแวมไพร์เขาเป็นหมา เดินที่ทำงานให้แวมไพร์และทรยศพวกเรามนุษย์ ถ้าคนทรยศผู้นี้เขาเป็นคนเขาเป็นปีศาจ เออประธานช่วยด้วย เล่ามาสิพวกเธอวางแผนกันต่อไปจะเอายังไง กลัวอะไรอย่างมากแค่สู้กันอีกสักตาเถอะ ถือว่าตอนนี้มนุษย์ไม่ใช้พลังของเมื่อพันปีก่อนแล้ว เทียบกับเวทมนต์แล้วเทคโนโลยีของพวกเขาก็น่ากลัวกว่า พวกมันสามารถทำลายปราสาทของเราได้อย่างง่ายดายเก่งกว่าเวทมนต์โจมตีเสียอีก ริดหลีฉันคิดอย่างพวกนายเองนะทางที่ดีอย่าไปสู้กับพวกมนุษย์จะดีกว่านะ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะเสียทั้งสองฝ่ายไปด้วยกัน หรือว่าเราจะทนได้แค่นี้เหรอ ใครบอกว่าต้องทนกันล่ะแข่งไม่ได้พวกเราใช้ของอ่อนมาได้ บอกมาว่าเจ้านายของพวกแกไปไหน พวกแกไปไหนแล้วล่ะถ้าไม่บอกมาพวกเราก็จะโยนพวกแกลงจากที่นี่เลยนะ รีบพูดมาไม่งั้นก็อย่ามาโทษพวกเราแล้วกันนะ ฉันบอกไปหลายสิบครั้งแล้วฉันไม่รู้จริงๆถึงประธานจีจะเป็นแวมไพร์เขาก็เป็นคนดีนะ ยังไม่รีบพูดอีกจะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไงก็ฉันไม่รู้จริงๆ เฮ้ยใครปล่อยมือเฮ้ยแย่แล้วฉันทนไม่ไหวแล้ว ท่านประธานชาติหน้าผมจะมาเป็นพนักงานของคุณอีก พนักงานที่ภักดีอย่างเธอจะมาตายแบบนี้ได้ยังไงกัน ได้ยินว่าพวกคุณกำลังตามหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ท่านประธานฉันรักคุณมากเลยนะครับ